ได้เวลาของการมาพูดถึงตัว Galaxy Note 10.1 กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะจุดขายมันจริงๆ หนักๆเลยเนี่ยคือหน้าจอ WQXGA นะครับที่ 2560 คูณ 1,600 พิกเซลนะคมกริบแบบ Retina Display สำหรับจอ 10.1 นิ้วเลย ส่วนที่เหลือดีไซน์จะคล้ายๆของเดิมหลายส่วนนะครับ แต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนเดิม เช่น ปุ่มเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราได้เห็นการใช้ปุ่ม Home ปุ่ม Back ปุ่มเมนูแบบเดียวกับตัวสมาร์ทโฟนแล้วก็ ปุ่มเปิดปิดหน้าจออยู่ด้านบนนะครับ ปุ่มปรับระดับเสียงอยู่ด้านบนมีอินฟราเรดด้วยนะฮะ ซึ่งก็จะเข้าทำนองปัจจุบันที่ตัว Samsung เนี่ยรุ่นระดับ High-end ก็จะมีอินฟราเรด port กันเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ เปลี่ยนจากเดิมที่เมื่อก่อนอยู่ด้านหน้า ตอนนี้มาอยู่ด้านข้างแทนนะ มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรอยู่ด้วยนะครับลำโพงอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นลำโพงสเตอริโอ รุ่นนี้ใส่ micro SD ได้ ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างไม่มีอะไรนะ ก็น่าจะเป็นตัวชาร์จ แต่ว่า โดนเอามาเสียบตรงนี้ไปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหัวเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็น micro USB ไม่กล้าถอดออกมาเดี๋ยวสัญญาณเตือนภัยดังหาว่าผมขโมยของอีกนะ หลักๆตัวฮาร์ดแวร์ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากนะครับ ลูกเล่นจะเป็นลักษณะของซอฟต์แวร์มากกว่าอย่างเช่น พวก Air Command ที่มีกันใน Note 3 เนี่ย เจ้านี่ก็มีด้วยนะ เปิดมาใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Exclusive Application ต่างๆ อย่างเช่นพวกของ Galaxy Plus ที่มี Sketchbook นะฮะสำหรับ Galaxy โดยเฉพาะเลยมี Flipboard มี ตัว Evernote Sync เข้าไปนะครับ ซึ่งมีการ sync ใช้งานได้ดีขึ้น มี S Note แบบใหม่เหมือนกันกับตัว Note 3 แต่ว่า User Interface เนี่ยใช้งานง่ายกว่าเดิมเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนตัวปากกาอะไรพวกนี้นะแอนิเมชันต่างๆ ก็ทำได้ดีขึ้นนะ แน่นอนสเปคก็แยกออกจากกันพอสมควรนะครับ นี่ดูสเปค ตัวรุ่นนี้เป็นรุ่น LTE นะครับ ก็จึงใช้ 2.3 GHz Quad Core นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น 3G อย่างเดียวเนี่ย ก็จะเป็นตัว 1.9 นะฮะ Octa Core นะครับ 1.9 GHz Octa Core แต่ว่า RAM ก็เป็น3 GB เหมือนกัน กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล แต่แบตเตอรี่ให้มาจัดเต็มมากเลย 8,220 มิลลิแอมนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็บางฮะ 7.9 บางกว่าโน้ต3อีกอะคือเขาบอก นะ ความละเอียดของกล้องดีแค่ไหน มือเดียวถ่ายแท็บเล็ตสงสัยจะไม่ไหวฮะ ก็เลยก็ต้องขออภัยจริงๆไว้เดี๋ยวมีของจริงมาให้เล่นที่เมืองไทยแล้ว เดี๋ยวค่อยเล่นกันจริงๆ จังๆ ดีกว่านะครับ ก็คงประมาณนี้นะฮะสำหรับ Galaxy ตัว Note 10.1 นะครับ 2014 Edition นะฮะ